สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนถักกระโปรง ลายตาข่ายกันต่อนะคะ ก็เว้นมาหลายเดือนเลย ก็ขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ วันนี้มาลงให้แล้วเนาะ อันนี้ไหมจะใช้เป็นไหม2เส้นควบนะคะ ก็ทำ ลายใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ ใช้เข็ม 7.0 มิลนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่แบบนี้ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ก็จะเล็กประมาณนี้เนาะ เล็กประมาณนี้นะคะ ก็มีชิ้นหลังค่ะ ใหญ่ประมาณนี้ 2 เท่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ พับทบครึ่งได้เลยนี่เนาะ เท่ากับตัวนี้2แผ่นนะคะ ตัวด้านหลัง ตัวด้านหน้านี้2แผ่นเนาะ ค่ะ เมื่อเราถักเสร็จ เป็นลายตาข่ายแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาถักขอบข้างล่างของตัวกระโปรงกันนะคะ ส่วนตัวด้านข้างเนี่ยค่ะ สามารถใช้เป็น สามารถถักลาย X ทั้งหมดได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหนาของ ช่องเนาะ เวลาเราร้อยเชือกไปนะคะ อันนี้ไหมจะ ถักตัวขอบกระโปรงกันก่อนนะคะ ตัวขอบชิ้นล่างเนาะ ก็จะถักโซ่ 2-3 หลักนะคะ แล้วก็ถัก F ลงในช่องว่างค่ะ ถัก F 1-2 หลักนะคะ ช่องละ1ก็ได้ค่ะ เพราะว่า ลายมันใหญ่อยู่แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ ก็ช่องละ1เหมือนกันนะคะ ใครอยากได้ลายทึบนะคะ ก็สามารถที่จะถักลาย X ก็คือหรือลายคอทอนะคะ ได้เลยเนาะ อันนี้เราจะถักลาย F หรือพอ1คอนะคะ ทางนี้ค่ะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อถักแถวแรกเสร็จนะคะ เราก็จะถักแถวที่2เนาะ ถักโซ่ 2 หรือ 3 นะคะ แล้วก็ถัก F ลงในหลักที่2นะคะ ในหลักแรกที่ติดกับตัวโซ่เราจะไม่ถักเนาะ เราจะถัก F ลงหลักต่อหลักไปนะคะ ไปจนจบแถวเลยเนาะ แล้วก็ถักลาย X หรือคอทอลงข้างๆตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากจะตัดไหมเยอะนะคะ ก็พอถักแถวแรกมาถึงตรงนี้ก็ถัก X มาถัก X วนกลับไป คือถัก X 2แถวนะคะ แล้วก็จะกลับมาถึงตรงนี้ เราก็จะถัก F หรือพอ1คอไปอีก1แถวได้เลยนะคะ เมื่อถักมาจนถึงหลักโซ่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถัก F ลงตรง หลักโซ่หลักสุดท้ายตรงนี้เนาะ ถักโซ่1ค่ะ แล้วก็เราจะถัก X หรือว่าคอทอลงในทุกๆหลักนะคะ จะถัก X ลงหลักต่อหลักเลยนะคะ ถ้าใช้เข็มเบอร์เล็กก็จะสวยกว่านี้เนาะ อันนี้ ไม่ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ตามที่ถักมาเลยนะคะ ถัก X ค่ะไปจนจบแถวเลยนะคะ หลักต่อหลักแบบนี้ไปเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะหนาขึ้นนิดนึง ใครอยากได้หนานะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเป็น2แถวได้เนาะ ถักทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ถัก ชิ้นเล็กด้วยเนาะ เหมือนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บติด ทำตัวขอบกระโปรงกันค่ะ เมื่อเราถักขอบทั้งสองข้างเสร็จนะคะ ข้างที่เราถักเสร็จสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราอย่าเพิ่งตัดไหมนะคะ เราก็จะ ไปเลื่อนห่วงกับตัว ชิ้นงานด้านหน้านะคะ แทงเข็มลงไปในหลักแรกค่ะ แล้วก็ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่าน2หัวมุมเข็มค่ะ เราก็จะถักลาย X หรือลายคอทอเนี่ยค่ะ ต่อไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องตัดไหมเนาะ ถักหลักต่อหลักไปเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ไปจนถึง ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะถัก F แล้วก็ถัก F 2แถว แล้วก็คอทอลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปปิดชิ้นงานที่อีกฝั่งหนึ่งของตัวชิ้นยาวๆนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงกับตัว แผ่นหลังเนาะ แล้วเราก็จะถักโซ่ ให้ได้ประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นโซ่7เนาะ จากนั้นเราก็จะถัก x ลงในหลักที่2ค่ะ แล้วก็ถัก x ลงในทุกๆหลักนะคะ เราก็จะถักคอทอหลักต่อหลักแบบนี้นะคะ ไปจนถึง หลัก สุดท้ายตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไปเลื่อนห่วงกับตัว ตรงหลักแรกตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเลื่อนห่วงกับ ตัวหลัก F ค่ะ หรือใครจะถักเป็น ถักคอทอรอบตัวกระโปรงขอบกระโปรงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถักอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันจะได้เข้าใจกว่านะคะ จากนั้นเราจะพลิกชิ้นงานค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในเส้นด้านหลังนะคะ ก็คือ เกี่ยวเส้นด้านหลัง ถัก X หรือว่าคอทอลงในเส้นด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ถักคล้ายๆลายกระดูกงูเนาะ จากนั้นก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในหลักที่2ในเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะ ถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยเลยเนาะ เลื่อนห่วงลงที่หลัก ตรงนี้นะคะ1ช่อง1หลักเนาะ จากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลักช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ถัก X ถัก X ลงในทุกหลักเลยนะคะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะพลิกชิ้นงาน ถัก X ลงในหลักที่2นะคะ ถักเฉพาะเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะ 4 5 เวลาเราถักไปค่ะจะได้6เวลาเราถักกลับมาจะได้5นะคะเพราะว่าเราจะไม่ถักลงในหลักแรกเนาะ แล้วก็เลื่อนห่วงตรง หลักตรงนี้นะคะ ถักเงี้ยค่ะไปเรื่อยจนรอบเลยนะคะแล้วก็เราก็จะถักโซ่ ร้อยตรงขอบตรงนี้นะคะขอบกระโปรงตรงนี้เนาะไว้สำหรับผูกเอวนะคะ เมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักเลื่อนห่วงเนาะ ถักเลื่อนห่วงคือการ แทงเข็มลงไปทั้ง2ชิ้นงานแบบนี้นะคะ แทงให้ตรงหลักเนาะ แล้วก็ควักไหม ลอดผ่าน1หัวเข็มนะคะ ถ้าใครไม่ ถักนี้ก็สามารถที่จะเอาเย็บได้เลยเนาะ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถักโซ่ร้อยกับ ตัวขอบเอวกับตัวชิ้นด้านหน้านี้ติดกันนะคะ เราจะถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ถักโซ่เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นถักกระโปรงเลยนะคะ ใครอยากได้เป็น ตัวโซ่ใหญ่ๆหน่อยนะคะก็ใช้2เส้นควบนะคะ
ตัวกระโปรงของเราเมื่อเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะแหวกข้างแบบนี้นะคะแต่เราก็ร้อยเชือกไว้แล้วเนาะเราจะถักเชือก2เส้นไปที่ตัวกระโปรงเลยก็ได้นะคะแบบภาพนี้เลยแล้วก็ ร้อยเชือกห่าง2ช่อง2ช่องเว้น2ช่องเสมอนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผูกโบไว้เนาะ ส่วนตรงเอวเนี่ยค่ะเราก็ร้อยตรงกลางเลยนะคะ จากนั้นก็หาบิกินี่ มาใส่ให้เข้าชุดกับตัวกระโปรงของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ